มาแล้วการเงินเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวลัคนาราศีมิถุน มี ยี่สิบ วันที่เงินเข้ารัวๆ จะเป็นวันไหนไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการนะครับ และ อี พี นี้อาจารย์จะมาเจาะลึกเรื่องการเงินครับ เพราะถ้าเรามีเงินใช้ตามภาพนี้ก็จะดีใช่ไหมครับ อยากใช้ก็ใช้ หรืออยากจะหาเงินก็จะได้ นี่แหละครับ มาดูดวงกันวันเวลาเนี่ยจะเป็นตัวบอกครับว่าวันไหนที่ดวงดี การเงินเด่น ลงมือทำมาหากิน มีเกณฑ์จะได้ อาจารย์เกตเทวาจะบอกแบบลึกแบบละเอียด ถึงวันและเวลานาทีกันเลยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อาจารย์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ถึงวันที่ ห้า มกราคมครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ ทำไมต้องเป็นดาวจันทร์รู้ไหมครับ เพราะดาวจันทร์เป็นตัวแทนภพกดุมภะหรือการเงินรายได้ครับ ของชาวมิถุนครับ จึงต้องมาดูการโคจรนี่ไง ก็เลยสแกนมาแล้วว่าช่วง สามถึงห้า มกราดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะ สุภะก็แปลว่ามีเกณฑ์จะมีความสุขความสำเร็จ ได้เงินได้ทองก็แปลว่า สาม มกราเที่ยงไปแล้วนะรีบลุยได้เลยนะครับ ตั้งหน้าตั้งใจทำมาหากินตั้งเป้าหมาย แล้วลงมือทำ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ แต่ดาวจันทร์อยู่ในภพสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์สนับสนุนช่วยเหลืออ่ะเข้าหาผู้ใหญ่ได้เลย ดาวจันทร์อยู่ในบ้านพระราหูแปลว่าทำเกี่ยวกับออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีดีมาก หรือจะไปในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ยังได้ กลางคืนวันที่สาม กลางคืนวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โดดเด่นโซเชียลออนไลน์ จะหาเงินให้เราได้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้น ชาวมิถุนเนี่ยช่วง สามถึงห้า เนี่ยผมมองว่าถ้าเราได้เป็นนัดลูกค้าไปเจรจาไปติดต่อทำมาหากินเนี่ย make money หาเงินเนี่ยหาได้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้แหมก็ดีใจด้วยนะครับ ต่อมายังไม่จบนะครับ นี่คือช็อตแรกนะช็อตที่สองครับ มาแล้วครับ วันที่ ห้า มกราคม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปแล้วนะครับ ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ อันนี้ดาวจันทร์การเงินอยู่ในเรือนกรรมะคือการงาน ก็แปลว่าเงินเกิดจากงานเนี่ยได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ไปเลยทำมาหากิน ลงมือทำตั้งใจ แต่ประเด็นคือการเงินเป็นดาวจันทร์เนี่ย ถ้าดูแบบเจาะลึกเลยนะครับ ก็คือว่าพระจันทร์เป็นดาวเกี่ยวกับการ service บริการ take care ดูแล เอาใจใส่ ยิ้มแย้มแจ่มใส อ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน สะอาด มีระเบียบวินัย นี่ไปทำด้วยนะ ในงานแล้วเนี่ย บอกเลยโอ้โหบอกเลยถ้าช่วงนี้ไปขายงานไปติดต่อไปเจรจามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเพราะอาจารย์มีเคสประสบการณ์จริงก็คือ จะส่งงานเนี่ยจะนัดลูกค้าอ่ะก็มาดูดวงกันอย่างเงี้ยปรากฏว่าไปตามวันที่ดาวของเราเด่นน่ะ ไปแล้วสำเร็จเพราะที่ผ่านมาไม่ได้ดูดวงไปแล้วก็เจอตอเจอเขาปฏิเสธเห็นไหมแต่พอไปตามวันที่บอกเหมือนที่ผมบอกเนี่ยห้ามกราคมบ่ายสามโมงครึ่งไปแล้วนัดได้เลยหรือเจ็ด มกราคมก่อนหกโมงสิบเอ็ดนาทีเนี่ย ไปดีลงานได้เลยครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและที่มากไปกว่านั้นดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคครับเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าสงเห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหงานมาเองเงินมาเองเลยนะเพราะเงินเป็นเทวีโชคและอาจารย์ก็มีภาพตัวอย่างที่เคยทำนายไว้นะครับว่าเป็นเทวีโชคนารีอุปถัมภ์ปรากฏว่า นารีอุปถัมภ์ของจริงเลยนารีเลือกสลากกาชาดให้คือให้ผู้หญิงซื้อให้ผู้หญิงจับ ถูกรางวัลที่สองได้ทองคำสองบาทอาจารย์เกตเทวาแม่นจริงอะไรจริงฮะเห็นไหมครับ เพราะนั้นในวันที่ห้าถึงที่เจ็ดเนี่ย ทำงานเจรจาติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางได้ในสองวันนี้ทำให้งานเราสำเร็จได้ง่ายขึ้นเห็นไหมหรือแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อนเพราะเทวีก็ต้องดูมีสง่าราศีเห็นไหมเอาไปประยุกต์ใช้สิครับเราจะได้งานสำเร็จหรือบางทีเสี่ยงโชคถ้าช่วงเวลาแบบนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคกันจริงๆจังๆนะ ซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงจะเป็นฝ่ายให้โชคเราได้มากกว่าซื้อกับผู้ชายมีสิทธิ์จะถูกไม่ถูกเลยก็ได้หรือถูกก็ถูกน้อยแต่ถ้าเสี่ยงกับผู้หญิงและถ้าพื้นดวงเดิมมีนะก็มีเกณฑ์จะได้เยอะนะครับตรงนี้อ่าบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะนั้น ช่วงนี้นะนารีอุปถัมภ์นะครับ ต่อมาครับ อย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับแสดงว่าตั้งแต่วันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยดีมากเพราะว่าอะไรวันที่เจ็ดมกราคมหกโมงเย็นสิบสองนาทีถึงเก้ามกราคมสองทุ่มสี่สิบนะครับอันนี้คือเวลาไทยเนาะถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็ไป เปลี่ยนเวลาเอานะครับ ดีอย่างไรครับพระจันทร์โชคลาภการเงินอยู่ในภพลาภะงานการเงินเป็นลาภอ่ะก็ต้องดีสิครับ นะเพราะว่าเดือนมกราเนี่ยดาวโชคลาภก็ลอยอยู่ในเรือนการเงินนี่แสดงว่า ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตรสลับเรือนโอ้โหแสดงว่าเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภเสี่ยงโชคอะไรก็ได้เก็งกำไรอะไรก็มักจะได้นะครับจังหวะนี้นะแหมแต่พระจันทร์เนี่ยมีตำแหน่งด้วยนะเรียกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงนะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับตรงนี้ และนอกจากนั้นพระจันทร์ยังเป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาโอ้โหเป็นเวลาที่ดีมีนักเมตตามหานิยมได้ทั้งปทุมเกณฑ์ได้ทั้งมหาจักรอยู่ในเรือนละพระมีเกณฑ์ได้โชคสองชั้นได้โชคสองเด้งเฮงสองต่อโอ้โหเป็นไงดีมากเลยนะเจ็ดถึงเก้าเนี่ยจะเสี่ยงโชคจะเก็งกำไรจะเทรดหรือจะ ทำมาหากินอ่ะไปติดต่อพบปะลูกค้าพูดคุยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่โอ้มันเป็นวันที่ดีมากๆดอกจันตัวโตๆไว้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่ท้ายเนี่ยเป็นแมสเป็นดาวจรเป็นภาพรวมนะครับถ้าเราจะได้จริงๆจังๆต้องดูดาวจันทร์เดิมเราด้วยหรือดาวที่ตั้งรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าตั้งรับดีก็ได้เยอะดาวเดิมดีก็ได้มากอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้จริงๆจังๆแนะนำครับอาจารย์เกตเทวายินดีครับเดี๋ยวตรวจดวงชะตาให้ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่นะแล้วก็ ทำตามที่ไลน์บอกจองมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะรีบจัดคิวอาจารย์เกตก็ full time ซะด้วยสินะจองแป๊บเดียวก็ได้ดูแล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับ มาเด่นอีกทีหนึ่งก็คือสิบเอ็ดมกราคมห้าทุ่มสี่สิบเลยนะครับถึง นี่ครับสิบสี่มกราคมครับ ตีสี่สี่นาทีครับสิบสอง สิบสามเนี่ยได้เลยนะตีสิบสี่บางทีไม่ทันนะครับ ดาวการเงินทับตัวตนุคือตัวเราแปลว่าได้จากน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถดาวจันทร์อยู่ในบ้านดาวพุธคู่มิตรกันแสดงว่าจะมีมิตรสหายมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์หรือเราจะไปเจรจาติดต่อค้าขายโซเชียลคิดพูดอ่านเขียนออนไลน์ไลฟ์สดทำคลิปทำ content creator อะไรจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายอ่าเอาเลยโอ้โหช่วงนี้ก็ดีนัดคุยลงมือทำหรือเสี่ยงโชคก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ออกก็ได้นะครับ นะชาวมิถุนให้ไว้เลยว่า สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ก็ดีดีนะครับ ยังไม่จบนะครับยังมีอีกนะครับยี่สิบวันนี่แหละสแกนย่อยมาเป็นดังนี้แหละสิบสี่มกราคมตีสี่ห้านาทีถึงสิบหกมกราคม สิบโมงสี่สิบสามนาทีครับเห็นไหม ดาวจันทร์ดาวการเงินเป็นภพกระดุมพระแปลว่าเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงต่อเนื่องก็นี่ก็เงินทองไหลมาเทมาแหละเห็นไหมตีสี่ตีห้าก็ตื่นแต่เช้าหน่อยก็ไปลุยทำถึงวันที่สิบหก สิบโมงสี่สิบสามเห็นไหมก็รีบทำรีบลุยเลยหูดาวการเงินได้ตำแหน่งที่ดีมากประจำเดือนเลยนะเกษตราธิบดีเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดนี้ก็ต้องนัดคุยงานเทรดงาน ลงทุนเก็งกำไรต่อยอดทางธุรกิจ รีบทำแล้วดาวจันทร์เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารด้วยนะเป็นคู่เมตตามหานิยมด้วยดาวอังคารก็มาจากเดือนโชคลาภยิ่งขยันก็ยิ่งดี service เยอะๆนะแต่งกายแต่งตัวดีๆอารมณ์ดีเข้าไว้นะทั้งหงุดหงิดบางทีอดเลยนะครับ มามากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงอยากรู้อ่ะ add ไลน์มาจองคิวกันได้นะครับยินดีที่จะให้ไปออกงานอีเวนต์นะครับเรียกลูกค้าให้กับท่านนะจัดวันนี้เลยแล้วเอาผมไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงปีหกแปดโอ้โหเดี๋ยวลูกค้ามาถล่มทลายได้หมดติดต่อได้นะครับ อ่าแล้วก็เว้นไปช่วงหนึ่งครับ เด่นอีกทีหนึ่งสิบแปดมกราคม สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมหก หกโมงเช้าสี่สิบแปดนาทีครับอ่าอันนี้ดาว การเงินอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดดเด่นมากเป็นพิเศษหรือใครทำธุรกิจครอบครัว business family อ่ะก็จะดีหรือการเงินอยู่ในภพพันธุก็แปลว่าได้เงินจากบ้านรถที่ดินนะครับคุณพ่อคุณแม่เจรจาอะไรดีๆหรือไปทำมาหากินไม่ต้องไปไกลยิงโฆษณายิงใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆ area ของเราจังหวัดเราอะไรนี้ก็พอแล้วเห็นไหมก็จะมานะแต่ที่มากไปกว่านั้นคือพระจันทร์มีตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์สิทธิ์พระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเป็นราชาโชคนี่ดาวการเงินเป็นราชาโชคนี่ได้เยอะนะได้มาก นะครับแล้วที่สำคัญก็คืออิงกับผู้ชายอีกแล้วผู้ชายจะเป็นส่วนสำเร็จเหมือนภาพเนี้ยเป็นนารีอุปถัมภ์แต่ก็เราก็ทำใหม่ไงอันนี้ต้องให้ผู้หญิงเลือกสลากกาชาดถ้าอันเนี้ยเราก็ต้องให้ผู้ชายซื้อกับผู้ชายผู้ชายจะนำมาซึ่งโชคลาภใช้ผู้ชายเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเป็นสื่อกลางสิครับก็จะทำให้เราเดี๋ยวได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จดีลกับผู้ชายเข้าไว้นะในสองวันนี้ก็จะสำเร็จนั่นเองนะครับเห็นไหมรู้จักนำไปใช้ตามดวงดาวมันจะเกิดความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อ่าให้ไว้เลยนะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง ยี่สิบสามมกราคม สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับดาวการเงินอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าเป็นจ๊อบจ๊อบเคสเคสลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอันแสดงว่าต้องทำให้ไวจบให้เร็วนะครับเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปก็จะได้เงินนะไม่ต้องทำอะไรยาวนานยืดยาดอ่าจะดีหรือสองมองเป็นการเงินไปสัมพันธ์กับปุตตะแปลว่าเด็กอ่าซื้อกับเด็ก ซื้อคนอายุน้อยกว่าจะได้ อะไรอย่างนี้นะครับ สองกุมารก็ได้อะกุมารเทพไอ้ไข่อะไรเงี้ยอ่านำโชคนำลาภไงนี่คือเด็กหรือลูกเราบอกเลขหรือลูกเราไปซื้ออ่าหรือลูกเราเอาเงินมาให้ก็ได้หรือถ้ามีบริวารเป็นเจ้าของกิจการอ่าช่วงนี้กระจายงานให้ลูกน้องทำสิสองวันนี้ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามหรือบางทีจัด โปรโมชั่น incentive ให้คอมมิชชั่นเพิ่มเลยเนี่ยวางแผนตามดวงดาวดวงเขาดีด้วยแล้วเรามี motivate ให้เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหจะขยันทำเป็นสองเท่าสามเท่าบางทีมาแค่สองวันครึ่งเราได้เท่ากับทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับเห็นไหมนี่คือการวางแผนชีวิตต้องทำอย่างนี้แล้วจะดีนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับยี่สิบหกมกราคมตีสี่ห้าสิบเก้าครับถึงยี่สิบแปดมกราคมบ่ายโมงยี่สิบแปดนาทีนะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ดาว การเงินอยู่ในภพปัตตานิปัตตานิแปลว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคนรักให้แฟนใจดีอ่าได้หมดนะหรือหุ้นส่วนอ่ามีอะไรก็คุยกันเลยประชุม meeting การวางแผนทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เห็นไหมหรือลูกค้าเข้าเยอะก็เจรจาเยอะๆดีครับเห็นไหมดาวการเงินเล็งก็แปลว่าถ้าขยันตั้งใจทำมาหากิน service บริการเยอะๆก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้เงินได้ทองนะฮะมากน้อยขึ้นกับพื้นดวงของท่านอีกทีหนึ่งนั่นเองนั้นเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเราได้อะไรบ้างฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีติดตัวไว้ดีอย่างไรก็ฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ ไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา